นะครับยังดีที่กลับมาได้อะไรประมาณนี้นะครับบางคนก็บอกว่าเกือบด่าแล้วไงนะครับบางคนก็บอกว่าโอ้โหเกือบท้อเลยนะครับที่โดนนำไปก่อนแต่ยังดีที่กลับมาได้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับพวกยิงไม่เลี้ยงเลยครับคุณผู้ชมนะครับล่อเชียงรายไป8เม็ดนะครับนะฮะก็ฟันยับไปเลยนะครับ2.4 ล้านนะครับในช็อตแรกตรงนี้นะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมแล้วก็ประเด็นแรกไปดูเมื่อหลังเกม Shopee Cup เกมนัดที่4กันหน่อยนะครับนัดรองสุดท้ายนั่นเองนะฮะในรอบแรกนะครับ ก็ BG นะครับตัวแทนจากไทยลีกนะครับบุกไปชนะฉานยูไนเต็ดจากเมียนมาลีกไป4-1นะครับเกมนี้ก็ต้องออกแรงเหนื่อยกันนิดนึงนะครับสำหรับขุนพล BG นะครับโดนนำไปก่อนเลยนะครับในครึ่งแรกนะฮะ กว่าจะชนะได้นะครับก็มายิงรัวๆในช่วงท้ายเกมนั่นเองนะครับยิง4ลูกรวดเลยนะครับ เฟดดี้ อัลวาเรสจุดโทษก่อนนะครับแล้วก็ลานิวซานตาน่าจากนั้นก็มายิง2ประตูในช่วงทดเจ็บก็คือเจ้าเบียวณัฐวุฒิสุขสุ่มที่เป็นตัวสำรองลงมานะครับจริงๆก็น่าจะมีลูกที่5ด้วยนะครับถ้าลูกของอิกซานเนี่ยไม่โดนจับล้ำหน้าไปเสียก่อนนะครับซึ่งก็ช็อตนั้นเนี่ยมันทำงงกันทั้งประเทศเหมือนกันเพราะว่า VR เช็คว่าล้ำนะครับแต่ก็ไม่ได้มีภาพช้ามาให้ย้อนดูว่าล้ำใครอะไรยังไงนะครับแต่สันนิษฐานกันไปว่าน่าจะล้ำจังหวะลานิวซานตาน่าเนี่ยลงมาจากตำแหน่งล้ำหน้านั่นเองเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับจบที่ บีจี ชนะ 4-1 แล้วกันนะครับ เกมนี้เนี่ยใครได้ดูกันบ้างนะครับผมเชื่อว่าแฟนๆก็ได้ดูแหละนะครับซึ่งก่อนเกมก็กดดันนะเพราะว่า บีจี เองเนี่ยโดนจับจ้องอยู่นะครับถ้าแพ้ขึ้นมาเนี่ยแฟนๆน่าจะรับไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าฉานยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่อ่อนสุดในกลุ่มเลยนะครับนะฮะอีกทั้งคุณภาพนักเตะเม็ดเงินอะไรต่างๆเนี่ย บีจี ดีกว่าเยอะนะครับเอาจริงๆนะคุณผู้ชมฮะ ส่งครึ่งแรกเนี่ยไม่ดีเลยนะครับแต่พอฉานยูไนเต็ดเขาหมดแรงนะครับผ่านไปสักประมาณสัก70นาทีไปเนี่ยก็ บีจี ก็เริ่มที่จะเจาะเขาได้แล้วนะครับ ยังดีที่มาตรฐานของทีมอาเซียนก็จะประมาณนี้นะครับพอลาเข้าสู่ช่วงสักประมาณสัก20นาทีสุดท้ายเนี่ยเขาจะหมดแรงแล้วเราเองก็ทุบเขาได้ตลอดนะครับซึ่งก็ บีจี ก็จัดการได้นั่นเองนะครับพลิกแซงชนะได้นะครับชัยชนะเกมนี้ก็ทำให้ บีจี เนี่ยโอกาสเข้ารอบค่อนข้างจะสูงเลยนะครับนะฮะแล้วก็นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มด้วยนะครับอีกทั้งแฟนๆ บีจี เองก็โล่งใจไปสักหน่อยนะครับเพราะว่าชนะได้เสียทีหลังจากที่หาชัยชนะไม่เจอมาหลายเกมแล้วนะครับ สะดุดมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งก็รายการนี้ได้ลุ้นยาวๆอยู่นะครับเกมหน้านะครับเกมนัดสุดท้ายนะครับก็จะเจอกับตรังกานูในบ้านตัวเองนะครับวันที่5กุมภาพันธ์ก็จะเป็นเกมที่วัดกันเลยนะครับว่าใครจะเข้ารอบนะครับถ้าชนะก็จบเลยนะครับสำหรับ บีจี ที่จะได้แชมป์กลุ่มแน่นอนนะครับก็ หลังจบเกมผมก็เข้าไปส่องคอมเมนต์ของแฟนๆ บีจี อยู่เหมือนกันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็โอเคนะกับผลที่ออกมานะครับเพราะว่าเกมนี้ก็อย่างที่เรารู้กันว่ากดดันด้วยนะครับนะฮะโดนจับจ้องเยอะนะครับก็ส่วนใหญ่คอมเมนต์บอกว่าทำใจหายไปช่วงหนึ่งนะครับยังดีที่กลับมาได้อะไรประมาณนี้นะครับบางคนก็บอกว่าเกือบด่าแล้วไงนะครับบางคนก็บอกว่าโอ้โหเกือบท้อเลยนะครับที่โดนนำไปก่อนแต่ยังดีที่กลับมาได้นะครับ บางคนก็บอกว่า ฉานยูไนเต็ดบอลคนละเกรดกับ บีจี นะครับยังพิสูจน์อะไรไม่ได้เดี๋ยวมาวัดกันในลีกอะไรประมาณนี้นะครับบางคอมเมนต์ก็บอกว่า ให้ลองใช้งานเจ้าเบียวณัฐวุฒิหน่อยนะครับในลีกเนี่ยนะฮะพักพี่น้องฟานดี้บ้างนะครับอย่าไปใช้งานเยอะว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเลยนะครับก็ว่ากันไปนะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับก็รอไปดูผลงานในลีกแล้วกันนะครับสำหรับ BG ว่าจะกลับมาคืนฟอร์มได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเกมนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียกความมั่นใจได้ส่วนหนึ่งนะครับนะฮะแต่เกมลีกแฟนๆก็หวังว่าที่จะขยับฟอร์มขึ้นมาให้ดีกว่านี้นะครับนะฮะเดี๋ยวเจอขอนแก่นในบ้านนะครับอาทิตย์นี้นะก็ถือว่าไม่ง่ายนะครับนะฮะแต่ว่าขอนแก่นเนี่ยเพิ่งไปโดนบุรีรัมย์ถล่มมา9เม็ดนะครับฉะนั้นแล้วแฟนๆ BG ก็คงจะหวังว่าทีมเนี่ยก็น่าจะระเบิดฟอร์มให้ได้เหมือนกันนะครับนะฮะอาจจะไม่ได้ยิงถึง9หรอกนะครับแต่ว่ายังไงแล้วเล่นในบ้านเนี่ยมันก็ต้องโหดๆหน่อยนะครับแต่ก็ต้องรอดูนะฮะในเกมนัดถัดไปนะครับว่า BG จะรักษาความมั่นอกมั่นใจแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับอ่ะนั่นคือเบื้องหลังเกม Shopee Cup นะครับไปต่อกันที่อีกประเด็นนึงครับไปที่บุรีรัมย์กันหน่อยครับคุณผู้ชมครับก็มีเบื้องหลังนิดๆหน่อยๆนะครับนะฮะมาเล่าให้ฟังกันหลังจากที่พวกเขาเนี่ยทำสถิติถล่มคู่แข่งนะครับยิงเชียงราย 8-0 ยิงขอนแก่น 9-0 ภายใน 4 วันนะครับถือว่าเป็นสถิติของสโมสรเลยนะครับและผมก็เชื่อว่าคงจะไม่มีทีมไหนทำได้อีกนานแน่นอนกับสถิตินี้นะครับซึ่งผมเองก็มีข่าวสีสันฮาๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับ เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับปรากฏว่าผมได้ข้อมูลมานิดนึงนะครับจากแหล่งข่าวนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยนักเตะ happy กันใหญ่นะครับกับ2เกมนี้นะครับซึ่งลุงเนวินเนี่ยเขาได้ประกาศไว้ก่อนเกมที่จะเจอกับเชียงรายนะครับก็มีการเดิมพันเล็กๆน้อยๆกับนักเตะนะครับถ้ายิงได้เนี่ยจะให้โบนัสนะครับอัดฉีดให้ลูกละ 300,000 นะครับในเกมนัดที่เจอกับเชียงรายนะครับ แล้วก็ต้องเอาชนะให้ได้ด้วยนะครับปรากฏว่า ก็อย่างที่เห็นนะครับพวกยิงไม่เลี้ยงเลยครับคุณผู้ชมนะครับล่อเชียงรายไป8เม็ดนะครับนะฮะก็ฟันยับไปเลยนะครับ2.4 ล้านนะครับในช็อตแรกตรงนี้นะครับไม่พอเท่านั้นนะครับเขาเรียกว่าบ้ายุครับลุงเนครับนัดต่อมานะครับที่เจอขอนแก่นนะครับ ก็บอกว่าถ้ายิงได้มากกว่า8ลูกเนี่ยก็จะจ่ายเพิ่มอีก 300,000 นะครับโอ้โหปรากฏว่านักเตะก็ได้ทีนะครับ นะฮะประธานใหญ่บิ๊กบอสใหญ่บอกแบบนี้นะครับก็กดไป 9-0 นะครับใครสังเกตดูได้นะครับตอนที่สุพนัทมงปิดท้ายลูกที่9เนี่ยนะฮะกล้องจับไปบริเวณซุ้มม้านั่งสำรองปรากฏว่าเฮกันยกใหญ่ใส่ inner กันเต็มเลยนะฮะพวกบรรดาผู้เล่นสำรองแล้วก็บรรดาพวกเพื่อนๆนะครับนะฮะแล้วก็จากนั้นก็มันก็มีจังหวะฮาๆนะครับเพราะว่ามันเกือบที่จะมีลูกที่10ด้วยนะครับก็คือลูกที่มาเซโลยาโร่เนี่ยยิงข้ามคานนะครับ เพื่อนๆเนี่ยเสียดายกันใหญ่เลยนะครับถ้ายิงเข้าเนี่ยมันจะกลายเป็นอีก 600,000 นั่นเองนะครับนะฮะส่วนลุงเนวินเนี่ยเฮเฉยเลยนะครับที่ไม่เสียตังค์เพิ่มนะ <laughs> คือถ้ายิงเข้าเนี่ยก็ยิ่งเสียเข้าไปใหญ่นะครับจาก3ก็กลายเป็น 600,000 นะฮะกลายเป็นว่าเป็นช็อตฮาๆแล้วก็ทางเพจบุรีรัมย์เขาก็ตัดมาให้ชมกันนะครับใครไปดูได้เลยนะครับในเพจของบุรีรัมย์นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ฮาๆผมเอามาฝากกันนะครับรวมๆแล้วเนี่ยโบนัสตรงนี้2แมตช์ก็ได้ไปประมาณสัก2.7 ล้านนะครับนะฮะก็ไปแบ่งกันนะครับส่วนลุงเนเนี่ยเสียยับเลยนะครับไม่รู้ว่าจะกล้าเดิมพันแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับโอ้โหนักเตะนี่จัดให้เลยนะครับ2แมตช์นะครับลูกละ 300,000 นะครับแต่เชื่อดิผมว่าเดี๋ยวมีอีกแน่นะครับในเรื่องนี้เพราะดูแล้วลุงเนก็น่าจะบ้ายุด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆมันน่าจะจบไปตั้งแต่นัดเชียงรายแล้วใช่ป่ะแต่ว่าผมเชื่อว่าน่าจะโดนยุแบบว่าให้ลองอีกเกมหนึ่งไหมกับแมตช์ขอนแก่นว่าจะยิงเยอะกว่าเดิมหรือเปล่าปรากฏว่านักเตะทำได้นะครับกดไป9เม็ดนะครับนะฮะก็ได้ไปเลยครับ2.7 ล้านหน่อๆนะครับก็ถ้ามีอีกผมว่านักบอลในวิ่งลืมตายแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นสีสันฮาๆที่ผมนำมาฝากก็มาเล่าให้ฟังนะครับนะฮะสำหรับเบื้องหลังเกมที่บุรีรัมย์ทำสถิติยิงถล่มโหดเลยนะครับกับคู่แข่งนั่นเองนะฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองกับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ